I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, a disease I plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name.
สวัสดีครับผมบิ๊ก Autobigcar นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Alphard นะ ทุกคนเคยใช้ Alphard ไหม ตัวนี้เป็นรุ่นที่รุ่นก่อนที่เปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นล่าสุดนะ ยังไม่เคยรีวิวมารีวิวกันนิดนึง ตัวนี้เป็น Alphard ไฮบริดนะครับผม ไฟหน้าเป็นลูกแก้วเลเซอร์นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสว่างเท่าไหร่ แต่ว่าโอ้ตาสามดวงเห็นไหมโคตรเท่อ่ะไปดูภายนอกกันก่อน ภายนอกแม็กลายนี้ตัวติดรถอยู่แล้วครับ เดิมๆขับเดิมๆนะนิ่มสบายที่เขาบอกกันนะครับ เป็นประตูบานสไลด์สำหรับคนหลังทั้งซ้ายและขวาเป็นออโต้ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดู กดเปิดหนึ่งที่ประตูสไลด์ออก กดอีกหนึ่งที่ประตูก็จะปิดนะครับเดี๋ยวดูรอบนอกกันก่อนนะ กระจกเป็นกระจกตรงกลางเนี่ย สามารถกดเลื่อนเปิดปิดได้นะ เหมือนกระจกข้างหน้าเลย เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของ Alphard กับ Vellfire คล้ายๆกัน แต่มันจะคนละสีกันเท่านั้น โอเค ด้านขวานะครับ ก็เป็นประตูบานเลื่อนเหมือนกัน นี่ไฟฟ้าเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็คือมันคอยอำนวยความสะดวกให้เราเต็มที่เลย ก็คือลดราคาถึงได้ราคาสูงนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนิดนึง กระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะ แล้วก็เป็นโลโก้ไฮบริดนี่คือไฟ daylight นะครับ ช่องดักลมข้างหน้าใหญ่มาก แต่ว่าข้างๆเนี่ยไม่ใช่ดักลมแท้นะครับ ก็เป็นลายเฉย โอเค ดักลมใหญ่ๆอย่างนี้เลย เสียงดังอยู่นะ โอเค เรามาดูเสียงไหมว่าตัวเนี้ยเสียงมันจะดังไหมนะครับแป๊บหนึ่งเปิดแอปก่อน อันนี้เสียงเครื่องเดิมๆคือ68นะครับ คือดังนะดังเลย เครื่องดังมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ เห็นไหมซ้ายขวาก็จะมี ไฟเลี้ยวให้ อันนี้ของแต่งนะครับ มาดูกัน เปิดทางด้านคนขับนะจ๊ะ ก็จะเป็น Push Start นะ แล้วก็ปุ่มอำนวยความสะดวกพวกไฟต่างๆรีโมทนี่กุญแจรีโมทอย่างนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ ก็เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะฮะ แล้วเครื่องเล่นเนี่ยที่เขาใส่มาให้บางคันก็จะเป็นAlpine Kenwood Sulex แล้วแต่เจ้าที่แถมนะครับ อันนี้เป็นของแถมอยู่แล้ว เขาเปลี่ยนมา ถ้าเป็น Grey Market นะครับ นี่คือหน้าปัดของเขา นี่ระบบ Eco นะครับ อันนี้เป็นไฟฟ้าวิ่งได้ความเร็วเท่านี้นะครับ เลยปุ๊บก็จะเป็น น้ำมันใช้ละ ประมาณนี้ นี่ระบบ EV setting ครับ กุญแจ multifunction นะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วแต่เราแล้วส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้นะครับเป็น cruise control ซะมากกว่าที่จะใช้ หรือไม่ก็รับโทรศัพท์ ถ้าใช้ใครใช้บลูทูธนะ แต่ส่วนมากไม่ครับ เวลา เมียไปด้วยเราก็ไม่ใช้อยู่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเมียรู้ว่าเราคุยกับใคร เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อ่ะด้านข้างนะครับ ประตูจะเป็นสองสี two-tone เลย หนังสีครีมนะครับ ใส่ลายไม้นิดนึง ตัดโครเมียมและสีดำ ตัวนี้ก็เป็นระบบ Memory Seat นะครับ สามารถตั้งค่าได้สำหรับ คนขับ เอ้ยวันนี้ พ่อขับ วันนี้ลูกขับ วันนี้ ภรรยาขับนะ สามารถกดตั้งเซตได้ กดดิ เนี่ยพอกดมันก็จะเลื่อนนะฮะ ตามความชอบ สูงต่ำดำขาวครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ละเอียดมาก มีเบอร์3เดินหน้านิดนึงอะไรเงี้ย สูงหน่อย memory seat นะครับ ใครยังไม่มีก็สามารถ รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่หน้าตาสวยดี สามารถแปลงได้มีร้านแปลงด้วยนะครับ แปลงจากหน้าตัวนี้เป็นตัวล่าสุดได้นะครับ ก็แต่งนู่นแต่งนี่เขาทำเก่งมากเลยอะที่ผมดูรีวิวนะ ข้างหน้าก็จะมีไฟ อ่านหนังสือให้ซ้ายขวานะครับ ใส่แว่นได้นิดนึง ปกติอยู่แล้วแถมมาอยู่แล้วครับ ก็มี สลูปมาให้ แต่ร้อนนะไม่ได้ใช้หรอกผมว่า นะแล้วก็เป็นภายในคันนี้ก็เป็นสีครีมทั้งหมดเลย เป็นระบบ Airbag A Back S Back ทั้งหลายนะครับ ระบบป้องกัน ตอนชนนะเป็น Alphard 30นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เบาะทรงนี้เลย สวยนะครับมิกกี้ ไปดูกันต่อครับ เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็น รุ่นนี้เป็นรุ่นสองแถว เป็น อะไรนะชุดกัปตันซีททางซ้ายและขวา ก็จะมีเบาะ วางที่วางแก้ววางขวดวางของตรงนี้ได้แล้วก็พับได้นะครับ นะ ส่วนมากเราก็ให้ลูกไปก็ไปแค่นี้7 คนเท่านั้น นั่งกันสบายๆนะครับข้างในก็เป็น ambient light ไฟสีฟ้าสีต่างๆสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ นี่เบาะหลัง ก็นั่งได้2 คน 3 คนก็ได้เด็กนะฮะแต่ส่วนมาก ก็2 คนนั่นแหละ เนาะสามารถ สไลด์ได้ด้วย อันนี้ก็บอกกัปตันซีททั้งซ้ายทั้งขวาก็นั่งสบายครับ เวลาเขาเดินทางก็เอารถคันนี้ไป เดินทางกัน เพราะมันนิ่มนะฮะนิ่มนิ่มกว่าฮุนไดเยอะ เอ่ยชื่อเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเบาะกัปตันซีทนี้ก็จะมีที่ชาร์จนะครับ เราสามารถปรับ รองน่องได้นี่รองน่อง เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ปรับเอนไฟฟ้า มีระบบ อุ่นเบาะด้วยนะครับ Hot Cool นี่ตรงนี้ ที่เป็นรูๆอย่างนี้เพื่อให้ลมร้อนขึ้นมาได้ระบายได้นะครับนั่งกันสบายๆ มาดูข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังก็เป็นเบาะสไลด์เราพับได้ด้วย นะ แล้วก็ไฟ Ambient Light กับชุดเครื่องเล่นข้างหน้า Android Chromecast นะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นในระบบไฟฟ้ากดปิด แง แง
พร้อมส่งต่อค่ะ
โอเค วันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับสำหรับ Alphard คันนี้ มาติด Chromecast อีกคลิปหนึ่งนะครับสามารถดูได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมไม่รู้จะอธิบายแล้วเพราะว่าเขารีวิวไปหมดแล้วเราก็มาดูการใช้งานคร่าวๆนะครับสำหรับคันนี้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ